สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพันแสงรุ้ง ก่อนอื่น ขอขอบคุณจดหมายติชม ความคิดเห็นต่างๆ ที่ส่งเข้ามาในรูปแบบของอีเมลจดหมายหรือไปรษณียบัตร ว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับไทยใหญ่ที่เรานำเสนอไปหลายตอนแล้วนะคะ ส่วนวันนี้พันแสงรุ้งจะนำเสนอเรื่องราวที่ทุกท่านจะต้องสนใจมากเช่นเดียวกัน นั่นก็คือภาษาไทยใหญ่ ภาษาไทยใหญ่นั้นฟังไม่ยากเลยค่ะ โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่พูดคำเมืองหรือว่าพูดภาษาไทยล้านนาอยู่แล้ว ส่วนอักษรไทยใหญ่ก็มีพื้นมาจากภาษามอญแล้วก็มีอยู่ในอักษรธรรมต่างๆ ซึ่งกลุ่มคนไทยหลายกลุ่มก็ใช้กันอยู่แล้วนะคะ วันนี้จะได้ฟังได้รู้จักภาษาไทยใหญ่ ในขณะเดียวกันก็ได้เห็นคนไทยใหญ่เรียนภาษาไทย ต้องติดตามค่ะ คนไทยใหญ่ที่มารับจ้างเป็นแรงงาน กระจายอยู่ในสวนส้มสวนลิ้นจี่เป็นแรงงานทำงานด้านการเกษตร ทุกคนต้องทำงานแลกกับเงิน การมีพนักงานสุขภาพชุมชนต่างด้าวหรือพสตอย่างคำหลีสุริยะ ซึ่งพูดภาษาเดียวกันทำให้แรงงานในสวนส้มหลายคนเริ่มเข้าใจและดูแลสุขภาพอย่างถูกต้อง
ชองเค็มก่อน
ช่องเข้มก่อนฮะเพราะเฮาโน้ตเนี่ยนะอันนี้มันแต่ออกตัวมายามองก็ตามไรเนาะอันนี้นะ
อ่า อ่า อ่า
ป้อตายิงตายิงแค้นเก่าเนาะ
ไม่มีใครที่จะรู้ดีเท่ากับคือเขาเป็นคนในนะ คนในคือในภาษาเดียวกันในเชื้อชาติเดียวกันนะฮะแล้วโรงพยาบาลแล้วก็ในส่วนสถานีใหม่ก็ลดภาระตรงนี้ลงบ้างนะฮะอย่างน้อยเนี่ยคือการที่มาแล้วการรักษาที่ไม่เข้าใจกันเลยคนละภาษาเลยเขาก็จะได้ความรู้ความเข้าใจ ในที่สุดเขาก็จะไม่กลัว
ทุกวันอาทิตย์ที่แห่งนี้กลายเป็นตลาดอาหารเล็กๆของคนไทยใหญ่ ใครต้องการอะไรก็มาหาซื้อได้ที่นี่ค่ะ เรียกได้ว่าถ้าจะทำอาหารถ้าจะใช้ของใช้อะไรที่เกี่ยวกับคนไทยใหญ่หาได้ทั้งหมดเลย
ภาษาไทยใหญ่เรียกอะไรคะโถผู้
ภาษาไทยใหญ่ว่าโอปูอุ่น
นอกจากเป็นตลาดอาหารยังเป็นตลาดวิชาที่เลือกเรียนได้ทั้งภาษาไทย ภาษาไทยใหญ่ ภาษาอังกฤษ คอมพิวเตอร์ โดยเฉพาะภาษาไทยนั้นได้รับความสนใจจากกลุ่มคนไทยใหญ่เป็นพิเศษ
ขอ ขอ คำที่สิบเอ็ดใคร่ใคร่ขอความอนุเคราะห์เป็นคำสุภาพ
เรามาอยู่ประเทศไทยอยากเขียนเป็นและอยากอ่านเป็น เวลาเราไปไหนก็เห็นเขาติดป้ายอะไรไป อย่างกรุงเทพไปทางนี้ทางนี้ ก็อยากอ่านเป็นนะคะ
สิ่งที่อยากให้อยากให้เขาเนี่ยใช้ เดินทาง กินข้าวไปโรงพยาบาล การกรอกเอกสารที่สำคัญ เขาควรจะทำยังไง สิ่งนี้คืออยากจะให้เขาได้
คุณโยธิน
เรียกว่าลุงลุงโยธิน
ศูนย์ศึกษาปฏิบัติธรรมสาธุประดิษฐ์แห่งนี้เป็นแหล่งพบปะพูดคุยทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันมาเกือบสามสิบปีแล้วค่ะ ยิ่งเป็นวันที่เกี่ยวข้องกับประเพณีสำคัญของชาวไต
มาจับไอ้นี่ต่างด้าว
ที่นี่จะดูแคบไปถนัดตา
อันนี้ก็มีไม่น้อย
เหล่าคณะกรรมการ
ไอ้ทำมาก็หลายปี
จึงเตรียมขยับขยายเพื่อสร้างเป็นศูนย์กลางและเป็นแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรมของคนไทยใหญ่
เงินก็ไม่ได้แถมขับของคนไต ก็พูดง่ายๆ ก็เราจะอยากจะจำลอง ไอ้คนไตทั่วโลกอะนะประเพณีการเป็นอยู่การกินให้มาอยู่ที่กรุงเทพนะที่สำคัญกว่านั้นคือเรื่องกฎหมาย เรื่องกฎหมายที่จะมาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยจะต้องทำตัวแบบไหนยังไง แบบไหนมันผิดกฎหมายแบบไหนไม่ผิดกฎหมาย อันไหนคือสิทธิของเราอันไหนที่ไม่ใช่สิทธิของเรา สิ่งต่างๆเหล่านั้น พวกเราก็ขาดบุคลากรตรงนี้อันนี้บอกตรงๆอยากได้ผู้เชี่ยวชาญ เกี่ยวกับกฎหมาย เพื่อมาสอนให้กับลูกหลาน หรือผู้ใช้แรงงาน พี่น้องชาวไทยเนี่ย
ท่ามกลางโลกที่หลากหลายด้วยสำเนียงและภาษา ภาษาไทยใหญ่และอักษรไทยใหญ่เป็นหนึ่งในความหลากหลายนั้น ท่ามกลางความขัดแย้งและเหตุการณ์ความไม่สงบในรัฐ Shan บ้านเกิด คนไทยใหญ่ กำลังใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารถึงกันในกลุ่มคนไทยใหญ่ด้วยกันเอง ในขณะเดียวกันก็พยายามรักษาภาษาของชาติพันธุ์ตนเองไว้ให้คนรุ่นต่อไป พร้อมๆกับต้องปรับตัวและเรียนรู้ภาษาวัฒนธรรมที่แตกต่าง และเรียนรู้โลกที่แวดล้อมรอบตัวเพื่อดำเนินชีวิตอย่างเข้าใจรู้เท่าทัน ท่ามกลางความหลากหลายและซับซ้อนในโลกปัจจุบัน รายการพันแสงรุ้งได้นำเสนอเรื่องราวของชาติพันธุ์ไทยใหญ่เรียกว่าจบชุดแล้วนะคะวันนี้เป็นวันสุดท้ายเสนอไปทั้งหมดสี่ตอนด้วยกันรวมทั้งขอความคิดเห็นและข้อเสนอแนะต่างๆจากผู้ชมรายการซึ่งจะขอขอบคุณด้วย ดี วี ดี สองเรื่องก็คือเรื่องชาติพันธุ์อัตลักษณ์ไทยใหญ่และจ๊าดไตจะส่งไปให้ทางไปรษณีย์มียี่สิบท่านดังนี้ค่ะ